วันนี้พลมีสตูไก่สูตรง่ายๆมาฝากใช้เวลาในการเคี่ยวไม่นานส่วนประกอบไม่เยอะเพราะพลมีตัวช่วยเสิร์ฟคู่มากับเส้นพาสต้าแบนและก็กว้างที่มีชื่อว่าตักเลียตะเล่ครับ การที่เราใช้น้ำมันมะกอกคู่กับเนยนะครับจะทำให้เนยของเราเนี่ยไม่ไหม้ครับถ้าเนยอย่างเดียวเขาจะทนความร้อนได้ไม่สูงครับส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะผัดหอมใหญ่แครอทเซเลอรี่ครับ เราใช้สะโพกไก่เลาะกระดูกติดหนังนะครับใส่ตามลงไปครับการที่เราหั่นเป็นชิ้นที่ไม่ใหญ่มากเกินไปจะทำให้เราใช้เวลาในการทำสตูเนี่ยสั้นลงครับ ในการทำสตูนะครับวันนี้พลมีตัวช่วยครับนี่คือซอสพาสต้ามะเขือเทศนะครับของ Agnesi รสโหระพาครับนอกจากทานในรูปแบบทั่วไปแล้วนะครับราดเส้นพาสต้าเลยเราสามารถนำมาประยุกต์ทำสตูได้ด้วยเช่นเดียวกันครับตามด้วยน้ำสะอาดนะครับเราจะใช้น้ำสะอาดนะฮะใส่ลงในขวดก่อน ปรุงรสนะครับพอส่วนผสมเดือดนะครับให้เราลดไฟอ่อนๆเลยครับแล้วเราก็จะเคี่ยวต่อเป็นเวลา10นาทีให้ไก่และก็ผักของเรานุ่มดีในระหว่างนี้เราไปเตรียมพาสต้าที่เราจะเสิร์ฟคู่กับสตูไก่กันเลยครับ Tagliatelle เมเซเน่นะครับให้ความรู้สึกใกล้เคียงกับเส้นสดครับเพราะว่าขดมาเป็นเหมือนรังนกนะครับตัวเส้นมีลักษณะกว้างทำให้จับซอสได้เยอะมากทีเดียวครับเวลาที่เรานำไปต้มนะครับเส้นของเขาจะค่อยๆคลายออกเองครับ พอครบเวลาแล้วตักเส้นออกมาครับ คลุกเคล้าเส้นกับน้ำมันมะกอกครับ กลับมาที่สตูของเรานะครับตอนนี้เคี่ยวจนข้นแล้วนะครับใส่ถั่วลันเตาครับถั่วลันเตาเนี่ยเราใส่ทีหลังนะครับไม่งั้นจะเละมากเกินไปเพราะว่าต้มสักประมาณ3นาทีก็ใช้ได้แล้วปรับรสด้วยเกลือนะครับถ้าชอบความจัดจ้านเพิ่มพริกไทยครับ ต้มต่อสัก3นาทีนะครับเพื่อให้ถั่วของเราเนี่ยสุกนุ่มก็พร้อมรับประทานแล้วครับ สตูสูตรนี้นะครับพลจะทำให้ตัวน้ำสตูเนี่ยเข้มข้นเล็กน้อยนะครับเพื่อเหมาะกับการรับประทานคู่กับพาสต้าพอชั่นที่เราทำรับประทานกันได้ 3-4 คนสบายๆลองทำกันดูนะครับตักเลียตะเล่สตูไก่มะเขือเทศครับ